สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำ recap ชุดประจำชาติ 5 ชุดที่ชอบที่สุดในการประกวด Miss Grand 2024 มาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชุดที่ 5 คือ Miss Grand แม่ฮ่องสอนมาค่ะ Oh my god นางออกมาเหมือนตุ๊กตาเหมือนนาง present ดีมาก แม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะคอยึกยักยึกยักยึกยัก มาแล้วมาแล้วหอบมาแล้ว โอ้ชุดสวยจังเลยชอบอ่ะ ชอบในลวดลายของชุดเนี้ย ถ้าหุ่นน่ะทำได้ดีกว่านี้อีกนิดหนึ่งจะ perfect มากเลยแต่ชอบลายผ้า ชอบการ present oh my เนี่ย เหมือนตุ๊กตาไม้เหมือนอะไรอย่างเงี้ย โอ้สวยจังเลยอ่ะ ชอบชอบชอบอันนี้ชอบ ต่อไปเป็นชุดที่ 4 คือ หนองคาย หนองคายปีนี้มาในชุดพญานาค แต่เป็นพญานาคแบบ Roblox คือในการประกวดครั้งนี้พญานาคเยอะมาก พญานาคคือแบบมา 4-5 พญานาค แต่หนองคายคือตีโจทย์แบบเป็นพญานาค 2024 เป็น Roblox ในส่วนตัวชอบมากนะคะอันเนี้ย เป็น metallic พญานาค โอ้ยชอบอันเนี้ยชอบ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  เลยจัดให้อยู่ในลำดับที่ 4 ของ Miss Grand ชุดประจำชาติปีนี้ โดยเฉพาะ present สายยกไปเป็นพญานาค Roblox ดูดีจัง โอ้ ชอบ และต่อไปคืออันดับที่ 3 ได้แก่ สตูล สตีบุษบาการหง สวยมากชอบชุดนี้เป็นชุดสีขาวดอกไม้ การ present คือดี ชอบแนวชุดแบบ ไม่เยอะมากไม่น้อยมาก เป็น feel carnival นิดๆผสมไทยเครื่องไทย สวยเป็นอีกหนึ่งชุดที่สวยและชอบ หน้าน้องสวยจังเลยอ่ะ ยิ้มอีกนิดหนึ่งค่ะเดิน โอ้ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังหันหลังก็ไม่โปะนะสวย จริตอีกนิดหนึ่ง ขอจริตนิดหนึ่งค่ะสตูล แต่ชุดสวยชุดนี้สวย และต่อไป คือลำดับที่สอง ได้แก่ กรุงเทพมหานคร ชุดนี้ คือชุด สีสุพรรณหงส์ สวยนะ มีพลังมากเลยอันเนี้ย เนี่ยโดยเฉพาะตอนที่ กรุงเทพมหานครโบกนกยูงเงี้ย ปุ่ม ปุ่ม เดินสวย ชุดสวยสุพรรณหงส์สวย พัดนกยูงอ่ะ แล้วเดิน present อย่างเงี้ยคือดีมาก ดีที่สุดอันเนี้ย อันนี้คือเอาไป เวนอกได้เลยนะเนี่ย present ดีหน้าสวย ได้เดินนิ่งๆ โดยส่วนตัวชอบตอนที่สะบัดแล้วก็ตอนที่จบโชว์เนี้ยแล้วที่ว่าเดินออกมาเป็นหมู่อะแล้วกรุงเทพเดินมาออกคนแรกอะแล้วเดินแล้วสะบัด ปุ่ง ปุ่ง ปุ่งเหมือนว่า กรุงเทพเดินนำแล้วก็ทุกแล้วสะบัด อะไรนะ นกยูงเนี้ยทุกคนเดิน เดิน เดิน ชอบอันเนี้ยสนับสนุนให้ไป เวทีนอกได้เลย ก่อนที่เราจะไปอันดับที่หนึ่งมาดูอีกอันดับหนึ่งขอให้เป็นรางวัลชมเชย ได้แก่จังหวัด สมุทรปราการซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์เป็นเด็กน้อยขี่หลังกันมา ตอนแรกออกมาไม่รู้นะว่าคนไหนคนขี่คนไหน หุ่น ที่ชอบเพราะว่ามันน่ารัก แล้วก็แต่อยากให้ขามันแข็งกว่านี้ขาคนห้อยอ่ะ แต่น่ารักชอบมีความคิ้ว อันนี้รู้ว่าน้องเป็นคนใส่สมุทรปราการ ถ้าขามันพาดไปข้างหลังอีก มันจะน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่มีอะไรมากแต่น่ารักอันเนี้ย เออเอาสิ เอาสิ โอเค และต่อไปนะคะ คือเป็นอันดับที่หนึ่งในใจ และชอบมากที่สุดถึงที่สุด และจังหวัดนั้นคือ นครราชสีมา มาในชุดย่าโม โอ้ my god อันนี้คือแบบขลังแบบ present คือตายจ้ะ ไม่คิดว่าราชสีมาจะมาในฟอร์มนี้ เหมือนทุกสัดทุกส่วนอันนี้คือดีมากเป็นแบบ โดยสัดส่วนของน้องและก็หุ่นการทำผม การฉีดสีบรอนซ์ที่ผิว แล้วดูการเดินการ present ยอมมากเลยอันเนี้ย โอ้ my gosh ดูดีคือขลังคือ ดูยังไงก็เหมือนนะ ยังไงอ่ะ present ดีมาก คือชอบมากชอบนครราชสีมามาก คือทำออกมาได้ดีมาก การ paint ชุด ปิดทอง ฉีดผิว ไม่ได้ฉีดผิว ลงผิว เป็นบรอนซ์การทำผมทุกอย่างคือนครราชสีมาเอาไปเลย100คะแนนเต็ม ชอบที่สุด present ออกมาดี แล้วก็อันนี้คือ จะว่าคิดนอกกรอบได้ไหมคือคิดมาดีมากเลยอันเนี้ย ดีที่สุด 10 10 10 10 10 คะแนนค่ะ และนี่ก็คือ5ชุดที่ชอบที่สุดในการประกวด Miss Grand Thailand 2024 โอกาสมีทุกอย่างพร้อม เรามาพบกันใหม่นะคะใน Reaction Bye.